หน้าแดน ฮะ โอ้ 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 อยากเล่นนะครับ อยากเล่นนำเฮา ยิงแข้วเด้ ฟันน้ำนมออกไป เขานี่ก็คงจะตุดแล้วว่าเขาน่ะ อุดเขาแล้วครับ เนี่ยหมอคนเม็ดให้แล้ว โอ้ย อยากเล่นนำเฮา โอ้โห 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 มา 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 นั่นครับ ยกหางขี้แล้วปะ เบิ่งครับ บรรยากาศโดยรอบ บ้านนอกนะครับ ติดภูเขา เลี้ยงวัวสบาย เมียว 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 <laughs> นะครับ ใครต้องการขี้งัวตอนนี้สั่งได้นะครับ ตอนนี้ยังรอคิวอยู่ 100 กว่าสอบ โอ้ย ไลฟ์สดเฮาบ่เนี่ย <laughs> อยากหยอก เอ๊ะ นี่ นี่ โอ้ โน่ โน่ ตั้งชื่อวางได้ปะเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้คือตัวเมียวะเนี่ย ตัวผู้นะครับ ตุดเขาแล้ว มักหยอกเอ้ย ดื้อเด้อน่ะ หน้าแดนน่ะ นั่น นั่น มา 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 โอ้ ซน โซ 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 เบิ่งครับ เอื้อยมันยืนเบิ่งครับ เอื้อยใหญ่ เอื้อยน้อยนอนเบิ่ง ส่วนนั้นอิ่มแล้วครับ ต่อไปแดดจักหน่อยก็จะได้ตักขี้งัวนะครับ มากองไว้ เอา มันดันดากเข้าไป <laughs> โอ้ย อยากหยอก โอ้ มันอยากเล่นนำครับ มันอยากเล่นนำ เอา มันบ่ตอดดอก มันต่ำไปซื่อ เอ้ย ตุดเขามันแล้วครับ ตุดเขามันแล้ว ให้หมอไปเฮ็ดให้ เอา ตำดัก ตำดัก
โชว์ให้เบิ่งค่ะ นายฮ้อย นี่มันกำลังขี้เมื่อกี้นี่ค่ะ <laughs> อยู่ตูดมันนี่ มันกำลังอึออกมาแล้ว
นี่ต้องตัก มันพอนขี้มันนะครับ เอาตักไปแล้วประมาณ ขี้ครับ ใกล้กับมาเคลียร์ แหน่เคลียร์นี่ต่างหาก
มีขี้ไก่พร้อมบ่ ได้ทั้งขี้งัวทั้งขี้ไก่บ่
ไก่ก็มาเคลียร์ให้ซิ โอเค